สุดยอดวัตถุมงคลแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดปอพราน ขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงพ่อพระพุทธเมตตาที่ระลึกงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตรุ่นคู่บารมีณวัดปอพรานตำบลทุ่งอรุณอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา กำหนดการวันพฤหัสที่เจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันแรมสิบค่ำเดือนสิบสอง เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีพิธีบวงสรวงบุรพาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดปอพราน เวลา สิบสามนาฬิกาศูนย์เก้านาทีพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลพระพุทธเมตตาที่ระลึกงานผูกพัทธสีมารุ่นคู่บารมี รายนามพระเกจิเถราจารย์ร่วมนั่งปรกปลุกเสกอธิษฐานจิต ดังมีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง พระวชิรยานวิสิทธิ์หรือพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ลูกตั้งใจมาสารคามวัดวังน้ำเย็นได้ยินคนสาอยากมาเห็น วัดวังน้ำเย็นมองบ่คือไผ
สองพระครูประโชติบุญญาพรหลวงพ่อประทวนวัดถ้ำดาวเขาแก้วจังหวัดสระบุรีสามพระครูโกศลวิทยาคมหรือพระอาจารย์ป๋องโกสโรวัดสมานมิตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาสี่หลวงปู่เฉลิมพละปัญโยวัดพวงนิมิตรจังหวัดสระแก้วห้าหลวงปู่สุขยโสธโรสำนักสงฆ์วัดแสนสุขสันติธรรมอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาหกพระครูวิสารบุญยวัฒน์หรือหลวงพ่อชะอ้อน มหาบุญโยวัดดอนทะไลอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา และเจ็ดพระครูสิทธิวีราภรณ์เจ้าวาดวัดปอพรานและเจ้าคณะตำบลทุ่งอรุณอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา สั่งจองวัตถุมงคลได้ที่พระครูสิทธิวีราภรณ์เจ้าวาดวัดปอพรานและเจ้าคณะตำบลทุ่งอรุณหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ เก้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ เก้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า มโหรสพสมโภชภาคกลางคืนชมมินิคอนเสิร์ตรำวงย้อนยุคจากทีมงาน ศิษย์หลวงพ่อวัดปอพรานนำทีมโดยนกจิวรี่และเพชรสาครนครราชพร้อมทีมงานทิศสาศิลาอาจและศิลปินที่มาร่วมมากกว่า ยี่สิบ ชีวิต
กราบวิงวอนพี่น้องทุกท่าน ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลงานพัทธสีมา ที่วัดปอพรานอำเภอโชคชัยใหญ่ตระการตา เชิญสาธุชนทั่วลามาร่วมใจ ทำบุญ มาร่วมสร้างกุศลยิ่งใหญ่ ฝากชื่อเอาไว้ ในดวงใจจะได้มีทุน